ครับท่านผู้ชมครับผมก็สะดุดตาพี่มานพมาแต่ไกลเลยครับเพราะใส่เสื้อสีได้เจ็บตามากครับผมก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกของพี่มานพนะครับอยากให้พี่มานพกล่าวความรู้สึกหน่อยกับครั้งแรกในครั้งนี้กับการพิชิตยอดดอยอินทนนท์ครับผม
อ๋อ ก็ครั้งนี้นะครับ ก็เป็นครั้งแรกของผมนะครับ คือตั้งใจไว้ตั้งแต่ต้นปีแล้วครับ ว่าจะ
ครับ
เอ่อปั่นให้ถึงยอดให้ได้ โดยไม่ลงจากรถ
นี่
ครับผม
<laughs> โดยไม่ให้เท้าแตะพื้นใช่ไหม
ใช่ครับผม
ครับผมมีการเตรียมความพร้อมมาอย่างไรบ้างครับ
ก็ ส่วนมากเอ่อทุกเสาร์อาทิตย์ก็จะปั่นขึ้นดอยสุเทพ
ครับ
ครับผม
อ๋อดอยสุเทพใช่ไหมแสดงว่าพี่พี่มานพเป็นเป็นคนจังหวัดเชียงใหม่
เชียงครับผม
อ๋อก็ถือว่ามีการเตรียมความพร้อมมาอย่างดีครับผมนะครับความแตกต่างระหว่างดอยสุเทพกับดอยอินทนนท์นะพี่มานพคิดว่ามันแตกต่างกันยังไงครับ
คงเป็นเรื่องระยะทางอะครับผมเพราะว่าเอ่อดอยสุเทพมันความเอ่อระยะทางมันแค่สิบสองกิโล
ครับ สิบสองกิโล
แต่ตัวนี้มันเอ่อประมาณห้าสิบกิโล
ห้าสิบกิโลและเรื่องความชันล่ะครับ
ความชัน มันจะมีชันเป็นบางช่วงแต่ว่าเอ่อเปอร์เซ็นต์ความชันน่าจะใกล้เคียงกัน
อ่า
แต่มันจะมีความล้าเรื่องความร้อนด้วย
อ่าแต่ผมคิดว่าในช่วงเอ่อช่วงเวลานี้คงไม่ร้อนมากนะครับสำหรับพรุ่งนี้นะ
ครับผมก็ก็ต้องดูพรุ่งนี้
นะฮะ
จอก็ต้องดูพรุ่งนี้อีกทีนึงครับ
ต้องดูพรุ่งนี้อีกทีหนึ่ง
ครับผมใช่ครับ
นะครับอยากให้พี่นพี่มานพ ฝากประชาสัมพันธ์หน่อยสำหรับในครั้งต่อไปนะครับผมในปีหน้าแล้วก็ปีต่อๆไปครับเชิญชวนให้เขาแบบมามาร่วม ปั่นจักรยานพิชิตดอยอินทนนท์กันครับผม
ก็ครั้งหน้านะครับขอเชิญเพื่อนๆทุกคนนะครับที่มีโอกาสแล้วก็อยากจะ วัดใจกับตัวเอง
ครับ
นะครับว่าเราจะเก่งแค่ไหน
ครับ
ที่จะไปให้ถึงยอดสูงสุดของประเทศไทย
ครับ
ครับผมเรียนเชิญเพื่อนๆพี่น้องนักปั่นทุกคนนะครับเข้ามาปั่นด้วยกันครับปีหน้าผมก็จะมาอีก
ครับ อ่า
ครับผม
ครับผมครับครับขอบคุณมากนะครับพี่มานพครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับ